มองมองไปต้องสะดุดลูกกะตา 9 นาฬิกาองศาพอดิบพอดี เป็นพระเอกช่องไหนละคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองมองไปดูไกลๆยังน่ารัก อยากจะทักไปอารักได้บ่นา มองข้างซ้ายใจ๋ณเดชน์บ่แต๊กา มองข้างขวามาริโอ โอ้ my god อะปัดโทโทโท โอ้โห ขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดมันอือหือ ใจ้ก่ออ้ายคือเทพบุตรแต๊กา อะปัดโทโทโท โอ้โห บ่น่าควงใผมา เสียอารมณ์ข่มใจ๋บ่ใจ้กา อ้ายควงแฟนมา มาทำจะอี้มันได้จะใด มองมองไปต้องสะดุดลูกกะตา 9 นาฬิกาองศาพอดิบพอดี เป็นพระเอกช่องไหนละคนนี้ จ้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองมองไปด้วยปกรณ์ก็ยังคล้าย หรือจะใช่หมากปริญกันแน่นา มองข้างสังเคนผู้ภูมิบ่แต๊กา มองลีลาพี่โป๊ป โอ้ my god อะปัดโทโทโท โอ้โห ขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดมันอือหือ ใจ้ก่ออ้ายคือเทพบุตรแต๊กา อะปัดโทโทโท โอ้โห บ่น่าควงใผมา เสียอารมณ์ข่มใจ๋บ่ใจ้กา อ้ายควงแฟนมา มาทำจะอี้มันได้จะใด มาทำจะอี้จะอี้บ่ดีนะจ๊ะ ฮู้ว่าน้องว่าทำอี้น้องเสียใจ๋ มีแฟนซะแล้วฮู้ก่อนอนเสียดาย จะเยียะจะใดกับใจ๋น้องนาง อะปัดโทโทโท โอ้โห ขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดมันอือหือ ใจ้ก่ออ้ายคือเทพบุตรแต๊กา อะปัดโทโทโท โอ้โห บ่น่าควงใผมา เสียอารมณ์ข่มใจ๋บ่ใจ้กา อ้ายควงแฟนมา มาทำจาอี้กั๋นได้จาใด อะปัดโทโทโท โอ้โห ขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดมันอื้อหือ ใจ้ก่ออ้ายคือเทพบุตรแต๊กา อะปัดโทโทโท โอ้โห บ่น่าควงใผมา เสียอารมณ์ข่มใจ๋บ่ใจ้กา อ้ายควงแฟนมา มาทำจาอี้มันได้จาใด ปัดโธ่